สวัสดีครับโปรจงโรงเรียนนะครับทีมหลังบ้านน้ององค์อิงนะครับผมเนาะ อรุณสวัสดิ์นะครับตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศตรงหน้านะครับ FC ทุกท่านที่น่ารัก FC น้ององค์อิงนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ FC ทีมหลังบ้านนะครับ FC หมูอ้วนสี่ขานะครับผมนะแก๊งเด็กๆนี่พวกแม่กระเช้าๆก็ตื่นกัน เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคืนได้รับกันเต็มที่พักผ่อนกัน นะครับ อากาศดีด้วยครับผม มีฝนตกให้ ตอนเย็นนะครับ ตอนค่ำๆนิดนึง ก็ทำให้อากาศดี นี่ ก็ทุกคนก็ตื่นหลังหน้าหลังตานะครับส่วนเด็กๆลุงเดียพาไปตั้งแต่ตี 5นะครับ พาไปไอวิ่งไอเล่นแล้วก็เอากลับมาก้าวกลม ก็ช่วงนี้กักบริเวณนี้ครับผม ไอ้ต้นข้าวเขา ยืนต้นในแข็งแรงกว่านี้สักนิด คอยปล่อยไม่แล้วครับ นี่มาเกินหาเรมพอจิตะ นี่ครับน่านอนเหลือเกินหาเรม บิ๊กไบตะมานแล้วครับ ฮาเร็มฮาเร็ม ไอ้หมูโดดลง <laughs> โดดลงมาจะวิ่งอยู่โรงเรียนนึกว่าปานางจูงที่ไหนได้ครับสายจูงเบลยังไม่ทันได้รัด ล้อ10 ล้อเลยนะวันนี้ ตัดหญ้าวัวครับ นี่ก็นึ่งในทีมงานช่างบิวนะครับครับอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับผม
ไปไปไป
ไปได้ขังเด็กๆเรียบร้อยแล้ว
ทำไมเมื่อกี้ลงไปไหนเนี่ย ไอหมูลงไปได้ไง
ไม่รู้อยู่ๆไปเดินกับโดยเลย ดีว่าเรียกหยุด <laughs> ทีแรกนึกว่าเธอจูงมาแล้วหรือเปล่า
เสือกมุ้ง งานก็เขาเสยงงห่วย
ตอนต้าจะวิ่งมาเขาพอดี ล็อกซะเลย <laughs> ลุงเดียเอาดีดีกับ บุญรอดนะครับก้าวกอกนะ แล้วก็ลุงเดียเดินกลับมา พอกลับมาถึงไอ้มู่เดินตามหลังมาอันมาเห็นลุงเดียก็วิ่งมาลุงเดียพอดีครับผมทีแรกเข้าใจว่าใส่เบลเลยอ่ะที่ไหนได้ตัวเปล่าครับผม แต่ดีไม่ กลุ่ม ล็อกตัวไว้ทัน ไม่งั้นเรียบร้อยครับผม ช้าๆครับประมาณนี้กับบรรยากาศเนาะ ขยำซัมเมอร์กับผมวันนึกถึงมันเรากับพวกเจ้าร้านน้ำจ้าอาจารย์ เหนียวไก่ร้อนๆหรือข้าวหน้ามันก็ได้กับผมข้าวมัน อย่าข้าวมันไก่นะครับมันจะมีข้าวมันอีกแบบนะ มันเป็นข้าวมันชนิดหนึ่งนะครับบ้านเราก็เรียกว่าข้าวมันหน้าเนื้อหรือว่าอะไรก็ ร้อยกับผมกิน ไม่ได้กินแบบนั้นนะทีนี้ก็ประเพณีไม่เหมือนกันนะครับ บ้านไก่กินกาแฟกระต้อมจงกินตะแก้วตะไคร้เขาก็ ออกเอาวัวออกขอก็ใกล้ก็ลงตรงไรตรงหน้านะ ไม่เหมือนบ้านเราครับ บ้านเรานู่นเลยครับออกมานั่งกินกาแฟมันก็จะมีร้านน้ำชา น้ำร้อน พูดง่ายๆว่าน้ำร้อนไม่หมดสามกาก็คือไม่ยกขึ้นกลับครับ แต่ทีนี้ไม่นะครับก็กินเสร็จไม่ถึง5 นาทีเขากัน คือบ้านใกล้บ้านมันนะครับ ไม่มีสมาคม ก็ดีเหมือนกันครับผม <laughs> ไม่ต้องรับรู้เรื่องมากนักเลงไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเรารู้หมดครับผม แต่ FC ท่านใดที่ว่าเป็นคนใต้นะครับก็น่ารู้ครับ อันนี้ไม่ได้ว่าได้นะครับคือประเพณีมันแก่มันผิดกันนะครับผมเนาะ นี่ วันนี้เป็นวัน ที่ปักป้อนของ ทีมงานนะครับไม่ว่าทางน้องอุ๋งอิงทางทีมงานรถตู้นะครับ พ่อเอกแม่น้อยแล้วก็พ่อฮักทุกคนนะครับมันมาเกินปักป้อนกันอย่างเต็มที่เลยครับผม เนี่ยตั้งแต่ลุงเดียมาอยู่นะครับเนี่ยเพิ่งเห็น นี่นะครับที่ว่าทุกคนปักป้อนกันแบบ เต็มอิ่ม ต่อจนมาก็คือได้ปักป้อนนะครับแต่ว่าดึกดื่น แล้วก็เช้าก็ต้องลุกขึ้น แต่วันนี้เหมือนกับว่าก็ทุกคนเครื่องแบบลุยงานกันมานักนะครับผมเนาะ แล้วก็ พร้อมใจกันปักป้อนแบบ <laughs> แบบเต็มที่กันเลยครับผม ชาร์จแบต วันนี้ลุยกันต่อนะครับผมนะ วันนี้ลุยกันต่อ101นะครับ100 กว่าโลครับผม จากบ้านเนาะ ก็ไปให้กำลังใจน้องกันได้นะครับผมเนาะ ไปให้กำลังใจกันได้ นะครับน้องอุ๋งอิงแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมนะท่านใดที่อยู่ไกลๆชาวร้อยเอ็ดมีความสุขอีกแล้วแฮปปี้ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปซ่านนะครับผมเนาะ ประมาณว่าไป ขึ้นซ่านไหมนะครับ ไม่น้อยนะครับพอเอง นะครับ นู่นพอกันใจตื่นแล้ว ไม่ทันผมแล้ว5 คลิปแล้วผม
เอาเลย
<laughs> เอาเลย
เอาให้ ภาพนิ่งก่อน
เตรียมอุปกรณ์แล้วนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวช่วยก็ยกข้องยกไรนิดนึง
เป็นไงล้างหน้าไหมยัง
ย่างเลยครับผม สคริปต์ก่อน นี่ยกคล่อง ตู้ลำโพงนะครับแป๊บเดียวนะครับ FC นะแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ